ค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูก้อนทอดกระเทียมด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ส่วนผสมมีแค่ห้าอย่างนะคะเพื่อนๆ มีพริกไทย กระเทียม รากผักชี ซีอิ๊วขาว หมูสันใน และก็หมูสันนอกนะคะเพื่อนๆ หมูสันนอกผสมหมูสันในเพื่อจะทำให้หมูก้อนมันนุ่ม แล้วก็กรอบ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยค่ะ ทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ แรกเราจะตำส่วนผสมก่อนนะคะ ให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ หอมมากเลยค่ะ ได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ ออกกำลังกายแขนค่ะ เพื่อนๆตำละเอียดแล้วก็เอาช้อนลงไปตักนะคะ ลงไปใส่ในหมูนะคะ ขูดให้หมดนะคะเพื่อนๆ เราจะปรุงพริกไทยกับซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันค่ะ อนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ คลุกให้มันเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ผสมเข้ากันแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้มันแบนนิดหน่อยด้วยนะคะ ใช้มือค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าล้างมือไม่สะอาดเดี๋ยวกินเข้าไปแล้วก็เป็นเชื้อโรคนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ขั้นสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไปในหม้อเลยค่ะ วางให้มันชิดๆหน่อยนะคะ เพื่อจะได้อันอื่นวางลงได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าเตากันเลยค่ะเพื่อนๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สิบสอง นาทีนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ ลืมนะคะว่าความร้อนของหม้อขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่ง สิคะเพื่อนๆ กรอบน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ดูอร่อยด้วยค่ะ ใส่จานกันเลยค่ะ จัดจานเสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ น่าอร่อยมากเลยค่ะ หมูหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะกินคู่กับแตงกวาหรือว่าผัก favorite ของเพื่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องแตงกวาก็ได้ค่ะ เลยนะคะเพื่อนๆหอมมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆ